สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผม Isuzu D-Max นะครับ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับผม ปีศูนย์หกนะครับ ตัวท็อปไฟฟ้านะครับผม ประมาณนี้ครับ สวยๆครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ ตามอายุตามการใช้งานนะครับผม เบาะไม่ขาดนะครับ แต่เลอะหน่อย ดิฟฟี่ครับผม มอนเตอร์เกต สมาร์ทเกตนะครับ สมาร์ทเกต ทัมเมอร์นะครับวันบูทนะครับผม พวงมาลัยเดิมเบาะเดิมครับกระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับผม เป็นอาร์คเดิมๆนะครับ บอดี้ไม่มีชนหนักนะครับผม ขับสีสวยนะครับ ไม่ผุไม่ดามไม่เว้านะครับผม อ่าทรงหล่อๆนะครับ เครื่องยนต์เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ remap นะครับผม สองพันห้าร้อย remap นะครับ หม้อน้ำปีเนียมแล้วนะครับผมเทอร์โบ สามพัน นะครับ ปากสี่สี่ คานหน้าเดิมๆนะครับ เพจเดิมหมุดเดิมนะครับผม เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษี เมษาหกเจ็ดนะครับผม อ่า สีแดงดำนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ราคาเบาๆครับคันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับ สีสันภายนอกนะครับ ถือว่ายังสวย นะครับ มีแค่ภายในกระบะนะครับ ใช้งานเจ้าของเก่าใช้งานนะครับ แต่ว่าไม่เอาอะไรรองนะครับ ภายนอกยังสวยนะครับ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนาครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ บริการส่งถึงบ้านเหมือนเดิมนะครับผม สภาพโดยรวมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ